ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับช่างอานนท์นะครับ วันนี้เรามากันที่ big c นครปฐมนะฮะที่นี่จะเป็นร้านไข่ปิ้งที่ดังที่สุดในโลกนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาที่ร้านนะครับผมที่นี่สามารถเลือกความสุกของไข่ได้ถึงเจ็ดระดับเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมานะครับผมสามารถจอดรถที่ลานจอดรถของ big c ได้เลยนะครับแล้วก็เดินทะลุมาที่ร้านไข่ปิ้งได้เลยนะฮะแล้วก็ที่ร้านยังมีซอสให้เลือกเยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแม็กกี้นะครับคิโช แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ ที่นี่ก็จะขายไข่เป็นแก้วนะครับผม อ่าหนึ่งแก้วสามารถใส่ได้สามฟองนะครับ เราก็เลือกระดับความสุกได้เลยครับ
ไข่ปลาทูนะ
วันนี้ผมทำการสั่งไข่ลวกนะครับ ไข่ตานีแล้วก็ไข่สุกครับ ที่ร้านนะครับก็จะเปิดตั้งแต่สี่โมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ
ไข่ลวกโอ้แน่นอนเที่ยง
หรือว่า สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่วิ่งผ่านมาแถวนี้สามารถลองมาชิมกันได้ครับผม big c นครปฐมนะครับ ร้านก็จะเปิดทุกวันครับผมไม่มีวันหยุดครับร้านก็จะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกติดหูกันว่าลุงใจไข่ปิ้งนะครับผมลุงใจขายวันละสี่สิบห้าสิบแผงครับลุงใจแกมีความสามารถเรื่องการเลือกความสุกของไข่นะครับ
เลยมีคนรู้แน่นอน ไลฟ์สดเลยมีคนดูแน่นอน
อ่าเราสามารถบอกเขาได้ว่าเราอยากได้ไข่แบบไหนนะครับ
อ๋อยังไม่เคยมายังมา
เป็นไข่ปิ้งไข่ลวกหรือว่าไข่ตานีนะครับผม
ครับ
ก็หลังจากได้รับไข่มาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับผม ก็สามฟองเกือบเต็มแก้วเลยนะครับ ในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการใส่พริกไทยนะครับ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสแบบที่เราชอบทานกันได้เลยครับ
อร่อยไหมฮะเป็นไงฮะ
แนะนำนิดนึงนะครับพยายามอย่าใส่เยอะนะครับ
อ๋อใส่แม็กกี้อร่อยเลย
มันจะเค็มครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ